One, two, three, come on!
Come on, come on.
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนนะจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ทักทายกันวันพฤหัสบดีช่วงบ่ายค่ะได้ยินว่าอากาศวันนี้จะถึง10กว่าองศาเลยทีเดียวนะคะจะติดต่อกัน 3-4 วัน 5 วันก็ว่าได้นะคะคนที่อยู่ทางเมืองหนาวก็ลุ้นหาแสงแดดหาความอบอุ่น แสงแดดเมืองไทยน่าจะแบ่งมาทางเมืองนอกได้บ้างนะคะเมื่อเช้าคุยกับแม่ก็จะตรง ช่วงบ่ายบ้านเรากินข้าวเที่ยงกันแม่บอกว่าร้อนแจ๊ดแจ๊ดแล้ว30กว่าองศาขึ้นมาแล้วใช่สิคะทางบ้านเราก็มีนาจะเข้ามีนาเมษาไปอีกหน่อยก็ยิ่งจะร้อนมากนะคะ ทางนี้เมืองหนาวถ้าได้เจอแสงแดดความอบอุ่นขึ้นมาสักอาทิตย์2อาทิตย์ดอกไม้เมืองหนาวข้างนอกหลังบ้านโตโต้สวนใหญ่ๆแถวนี้ก็จะงามนะคะ ถ้าได้ออกนอกบ้านก็จะถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอสวยๆฝากทุกคนเหมือนกันได้ไปเที่ยวฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์เมืองไหนก็ช่างแล้วก็ต่างประเทศโซนยุโรปด้วยผสมผสานกันไปสลับกันไปกับช่องของโตโต้เองนะคะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่มาจากทางตตนะคะที่มาติดตามกันหรือว่าทางไหนก็แล้วแต่ FC เก่า FC ใหม่ ก็ขอบคุณกำลังใจดีๆที่ส่งเข้ามาคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์โตโต้อ่านหมดนะคะอาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์ก็ขออภัยกันด้วยยังไงก็ขอบพระคุณมากๆที่มาติดตามสำหรับไลฟ์สไตล์หรือว่าการแต่งตัวหรือว่าคำพูดคำจาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะใครอยากเรียกยายเรียกพี่เรียกน้องเรียกอะไรเรียกได้นะคะตามสบายของคุณเลยทีเดียวนะคะแค่ทุกคนมาติดตามก็ถือว่าเป็นบุญหัวที่สุดก็ว่าได้ละค่ะ วันนี้มีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าสู่กันฟังแบบต่อเนื่องก็ว่าได้นะคะจากคลิปที่โตโต้ปล่อยไปที่น้องคนหนึ่ง สร้างบ้านนะคะโดนแม่ตัวเองยกให้น้องสาวแล้วถึงกับปลิดชีพตัวเองเสียชีวิตตัวเองลงไปนะคะคอมเมนต์ก็หลากหลายมากนะคะไม่ว่ากันนะคะทัศนคติคอมเมนต์ของแต่ละคนความคิดของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป วันนี้เพื่อนสาวโตโต้ส่งข้อความมา ยาวเหมือนกันนิดหนึ่งก็แบบเชิง คิดลบบ้างหรือว่าต่อว่าบ้างนิดนึงนะคะความคิดเห็นของนางแต่เพื่อนโตโต้เองไม่ได้เป็นเมียฝรั่งนะคะแต่อยู่ทางเมืองไทยเคยทำงานด้วยกันทางพัทยาแล้วก็นางก็ติดตามดูช่องของโตโต้มาโดยตลอดคลิปอะไรต่างๆแล้วก็ติดตามทาง Facebook ทาง TikTok ตลอด นะคะถ้าใครอยากไปติดตามเรื่องตลกโปกฮาบ้างอะไรบ้างทาง TikTok ก็พิมพ์ไปเลยนะคะโตโต้เทยไทยนะคะเดี๋ยวก็จะขึ้นมาเองค่ะ นางบอกว่าก็พวกเมียฝรั่งทั้งหลายชอบอวดร่ำอวดรวยไปเที่ยวบ้างไปกินบ้างไปใช้เงินสเปะสปะโชว์ผู้คนแบบนั้นญาติพี่น้องจะเกรงใจเธอได้ยังไง ญาติพี่น้องก็จะมารุมมาตุ้มเอาจะยืมเงินขอเงินนะสินางก็ว่างั้น ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่คุณเห็นมันก็อาจจะไม่ใช่แบบที่คุณคิดเพราะว่าการอวดร่ำอวดรวยหรือว่าโชว์มันก็แล้วแต่ละคนบุคลิกของแต่ละคนไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน เขาจะโชว์อวดร่ำอวดรวยขนาดไหนก็ช่างคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปคดโกงของเขาเขาทำมาหากินมากว่าเขาจะได้เงินแต่ละบาทกว่าจะได้ซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินซื้อข้าวของต่างๆมันเป็นน้ำพักน้ำแรงของเขาเมียฝรั่งบางคน หาทั้งชีวิตนะคะกว่าจะได้บ้านหลังหนึ่งกว่าจะได้รถคันกว่าจะได้ ผืนดินผืนหนึ่งนะคะอย่างโตโต้เองผัวก็ไม่ได้ร่ำได้รวยก็ถือว่า ปานกลางก็ถือว่าโอเคอยู่ว่าเราได้ผัวเป็นทุนเราหาได้เป็นกำไรอันไหนตัวเองที่ทำได้พอจะได้เงินได้ทองเราก็แบ่งสรรปันส่วนมาหลายๆปีมันสะสมกันมาได้เก็บบ้างอะไรบ้าง พอเรากลับบ้านไป อย่างโตโต้นะคะไม่ได้อวดนะคะสมัยก่อนเวลาไปบ้านเราถ้าจะไปพักโรงแรม5ดาว เราจะไม่กล้าโพสต์ในสื่อโซเชียลเลยนะคะกลัวพี่น้องกลัวคนนู้นเขาหมั่นไส้กลัวคนนั้นเขาคิดแบบนี้คนนี้เขาจะคิดแบบนั้น ทุกวันนี้โตโต้ไปบ้าน เราตามใจแฟนนะคะเขาหาเงินมาทั้งชีวิตกว่าเขาจะเกษียณราชการเขาทำงานหนักมา โตโต้ปล่อยให้แฟนหมดเลยนะคะเวลาไปกรุงเทพเหมือนกันแกอยากบุ๊กโรงแรมจากกี่ดาวก็เรื่องของแกเราไม่อยากขัดแกเพราะว่าแฟนโตโต้เองจะยากเรื่องเตียงนอนนะคะถ้าไปบุ๊กถูกๆแต่ก่อนโตโต้เคยคิดไงเคยอยากประหยัด ครั้งหนึ่งไปบุ๊กโรงแรมก็คือไม่แพงมากนะคะทีนี้แฟนไปจับดูเตียงแล้วแข็งมากอยู่ตั้ง 3-4 วันแกทรมานแกนะคะคนแก่ก็ว่าได้นะคะแกปวดหลังปวดอะไรแกมันเตียงมันก็จะแข็ง ทีนี้แกก็เลย ไหนๆเราไปเหนื่อยๆนะคะจากฮอลแลนด์ไปกว่าจะถึงบ้านเรา 11-12 ชั่วโมงมันก็เหนื่อยเราก็อยากจะ พักในช่วงนั้นแบบดีๆนิดนึงรอบนี้ก็เลยบอกปล่อยแกเลยค่ะแกก็บุ๊กโรงแรม5ดาวเลยนะคะทีนี้โตโต้ก็โพสต์ปกติไปเพราะว่าเขาให้รางวัลตัวเองนะคะเขาทำมาหากินมาเหนื่อยๆใจเขาไป อย่างว่านะคะแต่คนก็จะมองนะคะมองยังไงก็แล้วแต่ทุกวันนี้ตั้งแต่ตัวเองเคยปล่อยจิตปล่อยใจไปว่าใครจะมองเรายังไงก็แล้วแต่คนเป็นล้านล้านคน คนในโลกใบนี้ตั้งเยอะจะให้เขาถูกใจเราหมดทุกคนมันเป็นไปไม่ได้โตโต้ก็เลยคิดอย่างนี้ก็เลยโล่งนะคะไปเที่ยวที่ไหนอยากจะโพสต์เรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องโรงแรม คนเขาหาเงินมาเขาเหนื่อยมาเมียฝรั่งแต่ละคนก็เหนื่อยมานะคะ วิ่งหน้าวิ่งหลังทำมาหากินอยู่ที่นี่ก็ทั้งดูแลบ้านดูแลผัวดูแลลูกดูแลอะไรต่างๆล่ะค่ะแล้วบางคนก็ไม่ใช่ว่าจะได้กลับไปเมืองไทยบ่อยๆพี่คนรู้จักกันวันนั้นไปเจอกันที่ร้านจีนนะคะร้านขายของเอเชียใหญ่ประจำเมืองนี้ ไปเจอกันแกก็ไม่ได้กลับบ้านแล้ว3 ปีแล้วเพราะว่าแกมีลูก3 คนเพราะว่ากลับบ้านทีหนึ่งตั๋วเครื่องบินตั้ง5 ใบนะคะทุกวันนี้ตั้งแต่เกิดสงครามมาสงครามไม่หยุดไม่สิ้นตั๋วเครื่องบินมันก็แพงเป็นเงาตามตัวแล้วไปตั้ง5 คนมันก็ ปาไปเท่าไหร่แล้วคะ หลายแล้วนะคะหลายแสนบาทเลยทีเดียวแกก็เลยประหยัดเอาอะไรเอาเพราะว่าลูก3ก็ยังเล็กกันอยู่แล้วแฟนตัวเองก็ทำงานถ้าพวกทำงานทั่วไปนะคะไม่ได้ว่ากันนะคะทำงานอะไรก็ดีหมดสำหรับเมืองฝรั่งคนทำงานเท่านั้นเป็นคนที่มีค่านะคะ เขาก็ ทำงานทั่วไปแกก็ หลังจากส่งลูกนะคะโรงเรียนอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วแกก็ทำงานไม่ประจำแกก็ทำงานบ้านทำความสะอาดบางครั้งก็ไปทำงานทำความสะอาดออฟฟิศแกก็บอกว่าอย่างโตโต้นะแกก็ติดตามเรานะคะคลิปเรานะคะแกก็อธิบายให้ฟังถ้าพี่ไปแต่ละครั้งนะมันหมดเยอะ แต่คนก็มองสมัยก่อนแกว่าแกไปกับแฟน2 คนตอนที่ยังไม่มีลูกมีเต้ากัน10 ปีที่แล้วแกว่า พี่ก็ใช้จ่ายไปสะดวกสบายสองตายายสมกับหามาสมกับลำบากนานๆอยากซื้อของขวัญให้ตัวเองนานๆอยากจะกินอาหารทะเลดีๆกลับไปบ้านเรานะคะ เวลาเขามีบุฟเฟ่อาหารทะเลแกก็กินซะเต็มที่แล้วแกก็โพสต์ในสื่อโซเชียลต่างๆนั่นแหละสมกับมอบรางวัลให้ตัวเองนะนานๆมาเจออาหารทะเลถูกปากทีนึงนะของกินมันเยอะจังเลยอะไรประมาณนี้นะคะ คนก็จะมองแบบนั้น แล้วแต่ทัศนคติของแต่ละคนเราจะไปให้ถูกใจคนมันก็เป็นไปไม่ได้การที่เขาอยากจะโชว์อยากจะนั่นจะนี่เขาก็ไม่ใช่ว่าโชว์นะคะการที่เขาทำตัวแบบนั้นก็ไม่ใช่ว่าใจคนมามองเขาว่าเขาอวดร่ำอวดรวยมันไม่ใช่เพราะว่าบางคนน่ะ สมาถะมาเก็บเงินเก็บทองกว่าจะได้กลับไปบ้านเราทีหนึ่งพอไปบ้านอันไหนที่อยากกินอันไหนที่อยากใช้ก็อยากจะใช้เต็มที่เพราะว่าเราสะสมเราเก็บมาเราทำงานมาเหนื่อยทั้งปีทั้งชาติมันก็จะเป็นประมาณนี้จะไปล่องเรือเอ่ยไปล่องแพเอ่ยจะพาญาติพี่น้องไปเอ่ยโตโต้เองก็พาไปนะคะ ปี 2 ปีก่อนเวลากลับบ้านทีโตโต้จะเหมารถ เพราะว่าญาติพี่น้องเยอะนะครับฝั่งแม่ฝั่งพ่ออะไรลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยเยอะลูกหลานก็อยากไปด้วยก็จะเหมาสองแถวไม่ใช่รถบัสนะคะสองแถวใหญ่นะคะถ้าเป็นอีสานบ้านนอกเราก็คงจะรู้นะคะสองแถวคันใหญ่ๆที่เข้าเมืองนะคะ ที่นั่งไงข้างหนึ่งก็เกือบ20คนได้ ก็จะเหมานะคะก็จะพาไปไหว้พระมุกดาหารเอ่ยนครพนมเอ่ยฝั่งโขงเอ่ยตรงนู้นตรงนี้ก็จะเหมาไปก็จะทำประมาณนั้นเพราะว่าหนึ่งถ้าเราจะไปให้เงินให้นู่นให้นี่มันก็จะยากก็เลยเหมารถให้แต่ค่าใช้จ่ายค่ากินก็ออกกันเอาเองก็จะเป็นประมาณนี้ที่ทำได้นะคะ อย่างเวลาเลี้ยงพี่น้องเวลากลับบ้านไปทีปีใหม่ก็จะเลี้ยงปกตินะคะก็จะเป็นคนชอบทำกับข้าวอยู่แล้วเราก็จะทำขนมจีนบ้างก๋วยเตี๋ยวบ้าง แล้วก็ไก่ทอดปลาทอดอะไรก็ว่ากันไปก็จะทำประมาณเท่าที่ตัวเองทำได้นะคะแต่ใครที่จะมองว่าเขาจะอวดจะยังไงก็แล้วแต่นะคะคนได้ก็ว่าดีไปคนได้กินก็ว่าดีไปคนไม่ได้ก็จะมองไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาทำเพราะว่าเขาสบายใจแล้วก็เงินทองที่เขาหามา เขาก็ประเมินทุกอย่างเพราะว่าการมาใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นต่างแดนอยู่กับฝรั่งเขาวางแผนวางโปรแกรมชีวิตตลอดนะคะไม่ได้ประมาทนะคะ เวลากลับไปบ้านเราก็เลย อยากจะเต็มที่นิดนึงดินฟ้าอากาศเอ่ยอาหารการกินเอ่ยอยากจะเที่ยวอยากจะสนุกสุขสบายนิดนึงเพราะว่าบางคนไปได้แค่2 อาทิตย์3 อาทิตย์หรือว่าเดือนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาจะใช้ชีวิตแบบนั้นทุกวี่ทุกวันนะคะ จะบอกว่าเขาอวดร่ำอวดรวยแบบนั้นแบบนี้ก็ไม่ได้คนที่จะคดจะโกงคนนะอย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะคิดซะว่าไม่ใช่ของตัวเองอย่าไปอยากได้ของเขาก็พอไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินว่าโอ๊ยเขาอวดร่ำอวดรวยเขารวยขนาดนี้กูจะเอาของมึงกูจะเอาของเขามันไม่ได้มันไม่ใช่นะคะไม่ใช่ของตัวเองค่ะ คิดแบบนี้ก็คือคนเห็นแก่ตัวเท่านั้นนะคะเวรกรรมมีจริงนะคะใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้นอย่างเรื่องของน้องคนนี้ก็เหมือนกัน ได้ของเขามาเอาของเขามาจะเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นใครก็แล้วแต่เวรกรรมก็มีจริงไปนอน ที่ของเขาไปเอาของเขามา มันร้อนนะคะนู่นคุณผู้ชายนะคะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตมานะคะไปหาซื้อของมาละค่ะ นี่แหละค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนคนเราเขาอยากให้รางวัลชีวิตตัวเองแบบไหนเขาก็ให้แตกต่างกันไปเราอยากให้รางวัลชีวิตตัวเองอยาก เที่ยวเต็มที่อยากกินเต็มที่นะอยากซื้อของอยากซื้อเสื้อผ้าถ้าไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นนะอย่าไปว่าเขาเลยนะคะเขาไม่ได้กู้หนี้ยืมสินไปยืมคนอื่นมาหรือว่าไปคดโกงใครมาแล้วมาอวดค่อยว่ากันไปอีกอย่างหนึ่งนะคะวันนี้มีเรื่องราวนี้มาเล่าสู่กันฟังค่ะขอบคุณและสวัสดีนะคะ